สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้น่าจะปลด cap กันนะเนี่ยถ้าเพื่อนๆกดมาตรงนี้สำหรับใครที่เล่น Where Winds Meet นะมันจะขึ้นคำว่าอัปเกรดก็คือปลด cap นั่นแหละจาก 70 ไป 75 มันก็จะมีดันใหม่ให้ลงนะครับดัน 71 นู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะปลดให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือวิธีการปลดเวลของเกมนี้นะเพราะว่าทุกๆ cap เวลไม่ว่าจะเป็น cap 10 หรือว่า cap 5 นะเพราะว่าหลังๆมันจะปลดทีละ 5 เวลแรกๆมันจะปลดทีละ 10 ถ้าเพื่อนๆเวลไปแล้วติด cap ก็มาทำตรงนี้ แต่ว่าก่อนที่จะปลดได้อะมันจะมีตรงนี้ด้วยก็คือเพื่อนๆไปทำไปลงหอคอยสุสานไท่ผิงนะมันจะอยู่ในสุสานไท่ผิงส่วนนี้อะตรงไหนสุสานไท่ผิงตรงนี้ครับนี่อยู่แถวๆนี้เพื่อนๆมาโฟกัสแถวๆนี้ถ้ามันปลดไม่ได้นะครับอ่ะแต่ว่าถ้ามันปลดได้แล้วตรงนี้ครบเวลครบเพื่อนๆก็กดปลดแล้วก็คือ break through แล้วก็ confirm ไปนี่ตัวละครมันก็จะปลดนี่ solo mode unborn ไปปุ๊บก็มันจะแจกของเบื้องต้นนะครับอันนี้คือของเบื้องต้นนี่ผมก็จะ 71 ก็จะลงดันใหม่ๆได้ทันทีนะครับนี่ขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็หลายๆอย่างมันจะอัพนะครับ อย่างเช่นใน Develop เนี่ยมันก็จะมี Arsenal นะก็คือพวกเกียร์อันเก่าที่เราเคยทำไว้ก็สามารถที่จะมาอัดใส่ Arsenal ได้ ก็คือกด add all ไปเลยก็ได้ มันจะเอาเกียร์เก่าๆมาใส่ให้ก่อนนะครับนี่พลังมันก็จะขึ้นนะ มันก็จะช่วยทำให้พลังโจมตีขั้นต่ำขั้นสูงแล้วก็ Max HP เราเพิ่มนะครับตรง Arsenal ก็ของที่เคยทำไปแล้วไม่เสียเปล่าแน่นอนในส่วนของอาร์เซนอลแต่ว่าไอเนี้ยไม่ใช่จุดที่ผมจะมาโฟกัสครับ ผมจะมาโฟกัสตรงที่ว่าของทองที่ drop ในดันอ่ะมันจะมี 2 แบบนะครับสำหรับคนที่เล่นแบบโซโล่แล้วก็คนที่เล่นแบบเป็นปาร์ตี้นะครับเราสามารถที่จะ challenge ตรงนี้ได้ ก็จะมีดันให้เราลงไอเนี้ยแคมเปญเนี่ยมันเหมาะกับสายโซโล่นะครับเนี่ยมันก็จะมีของทอง drop ของทองตรงเนี้ยเราเลือกได้นะว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าของสวมใส่บางส่วนนะมันก็จะบอกในแต่ละบอสแล้วก็แต่ละสายนะสังเกตมันจะมีไอคอนแต่ละสายนะไปเลือกให้ถูกกับสายที่ตัวเองเล่นนะครับเนี่ยหรือว่าจะดูคำว่า RCMD ก็ได้ครับนั่นคือ recommend หรือว่าเราควรจะเล่นอาวุธนี้ประมาณนั้นไอเนี้ยมันส่วนของสายโซโล่ส่วนสายลงดันก็จะมีดัน rate 10 อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าของมันจะแตกต่างจากดัน 5 แล้วก็โซโล่แน่นอน เพราะมันจะได้ของมากกว่าแล้วก็การันตีอายกในการอัพออฟช่องสุดท้ายนะครับอันนี้การันตีแน่นอนแต่ว่าถ้าลงกับบอทอ่ะจะไม่การันตีเนี่ยผมกดเห็นไหมจะไม่การันตีนะครับแต่ว่าถ้าลงกับคนอ่ะการันตีแน่นอนแล้วก็ได้ของเยอะกว่าดีกว่าแน่นอนใน rate 10นะแต่ว่าไอ rate 5เนี่ยไอ75เนี่ยครับ ไอกล่องเนี่ยกับไอของที่อยู่ตรงแคมเปญเนี่ยมันก็มีคนจีนที่เขาทำคลิปพิสูจน์ไว้แล้วว่าใช้พลังงาน 1,000 นะครับลงเอากล่องนี้อ่ะแล้วก็ใช้พลังงาน 1,000 solo boss พวกนี้นะเพื่อดูว่าของทองอ่ะจะออกแบบไหนมากน้อยกว่ากัน เท่าที่ผมดูคลิปนะอันนี้แบบแค่บางส่วนนะครับก็คือในส่วนเนี้ยของทองจะออกบ่อยกว่า แต่เท่าที่ผมสังเกตนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการ reset รอบก็คือลงแล้วกดทีละ 6 ทีละ5เงี้ยมันก็เลยออกทองกว่า แต่ว่าไอเนี้ยเขาลงแล้วเขาสะสมกล่องแล้วเขาก็กดทีเดียวมันก็เลยออกน้อยกว่า เท่าที่เห็นนะครับแต่ว่าของพวกเนี้ยผมคิดว่ามันใกล้เคียงกันเนี่ยกล่องนี้นะเน้นว่ากล่องนี้นะครับกับไอเนี้ยกับตรงนี้มันใกล้เคียงกัน แค่กล่องเนี้ยมันเป็นกล่องและในกล่องอ่ะก็จะออกทั้งอาวุธแล้วก็เซตเลย แต่ลงแบบเนี้ยมันคือการเปิดแล้วก็ได้อุปกรณ์ได้ของเลยนะมันไม่ได้ต้องมาเลือกกล่องประมาณนั้น คือลงแบบ 5 คนเนี่ยมันจะเป็นกล่องให้เพื่อนๆเลือกอีกทีนึงว่าพอกดกล่องก็จะเลือกว่าจะเป็นเซตไหน แต่เนี้ยเหมือนมาเลือกเลยว่า ถ้าลงบอสนี้จะได้เซตไอ้รูปปีกนกนี้แน่นอน ส่วนใครจะไปเซตรูปดาวหรือว่าเซตรูปไก่อันนี้ก็เลือกเอานะ ประมาณนี้ไอเนี้ยคล้ายๆกันไอสองอันเนี้ยคล้ายๆกัน ส่วนไอตรงดาบเนี้ยจะเป็นการฟาร์มไอนี้หินตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปอัพพวก skill นะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้พวกหยกสุ่มออฟหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยมัน random แต่ละสายไอเนี้ยเขาไม่โฟกัสอยู่แล้วอาจจะโฟกัสไอนี้แล้วก็ไอ้นี้แต่หลักๆอาจจะเป็นหินนี้นะครับประมาณนี้นะส่วนนั้น10ของมันต่างอยู่แล้วครับของมันจะได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากเล่นกับคนเลยจริงๆนะครับแบบไม่มีเพื่อนจริงๆอยากเล่นคนเดียวเลยจริงๆมันก็จะมีระบบบอทที่ผมบอกไปหลายรอบแล้วว่าสามารถเล่นคนเดียวได้แน่นอนเกมนี้แล้วก็ผ่านแน่นอนถ้าบอทไม่ตายนะยังไงเราก็ผ่านนะแต่ว่ามันก็มีบางรอบที่บอทตายนะอันนี้ผมเคยลงนะครับมันมีบางรอบที่แบบดันมันรีอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ว่ามีบางรอบแต่ไม่บ่อยนะครับ10 ครั้งอาจจะมีสักครั้งหนึ่งประมาณนั้นใกล้เนี้ยสำหรับโหมด Smart Exit นะครับถ้าใครอยากจะลงคนเดียวจริงๆมันมีให้เลือกลงแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นไปได้หรือว่ามีเพื่อนมีแก๊งมีกิลก็ไปลงกันแบบเป็นตี้ดีกว่ามันได้ของดีกว่าแน่นอนครับแต่วันนี้อย่างที่บอกผมจะมาพิสูจน์ว่าไอ้กล่องเนี้ย กับไอ้กล่องเนี้ยมันจะได้ของทองอะไรมากน้อยกว่ากันจริงๆคนจีนเขาพิสูจน์แล้วมันมีคลิปแล้วและมีหลายคลิปแล้วด้วยแต่ว่าผมจะพิสูจน์ในฝั่งของ global ไงเพราะว่าฝั่งจีนก็คือฝั่งจีนมันเป็นเซิร์ฟจีนบางที global มันอาจจะแตกต่างก็ได้มันอาจจะมี rate มีนู่นมีนี่มีนั่นดังนั้นก็ต้องมาพิสูจน์ฝั่ง global อีกสักครั้งหนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสะสมไอ้กล่องนี้ก่อนเพราะว่ามันต้องลงดันกับคนนะครับส่วนไอ้เนี้ยผมสามารถฟาร์มเองตอนหลังได้อ่ะเดี๋ยวผมขอ skip ไปนะไปผจญภัยไปผจญความวายป่วงกับคนในตี้สุ่มก่อนผมจะกดตี้สุ่มเลยนะไม่ได้ลงกับกิลหรือว่าลงกับเพื่อนอะไรนะจะกดตี้สุ่มไปเลยแล้วก็หากล่องนี้นะครับให้เพื่อนๆดูว่าแตกต่างกันขนาดไหนเพื่อเก็บกล่องนี้ด้วยพลัง500นะก็คือพลังตรงนี้500นะเดี๋ยวผมกดกินยาให้มันถึง500ก็ได้จะได้ใกล้เคียงกันนะอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูเลยนะครับผมมียาเยอะแยะมากมายนะไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยอ่ะกดกินไปเลยนะครับนี่ energy มันจะเพิ่มนะเราไปดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ483ก็ใกล้เคียงกับ500แล้วอ่ะเดี๋ยวผมลองไปลงนะครับเดี๋ยว skip ให้นะไปฟาร์มกล่องก่อนนะครับ
1 hour later.
180อ่ะผมไปฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือกล่องที่ผมไปฟาร์มมาด้วยพลัง500นะครับก็คือ48กล่องแล้วก็มีอีก6กล่องน่าจะเป็นกล่องเลือกสุ่มอาวุธมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวกดให้ดูนะครับแต่ผมจะบอกว่าการที่จะได้กล่องเยอะหรือว่าออกของดีอ่ะไอ้แมลงก็มีผลนะครับเนี่ยแมลงเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ว่าคือตรงไหนนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือการส่งแมลงนั่นแหละมันจะมีพวก buff ออกของดีออกของเพิ่มนะครับได้จากการสุ่มแมลงหรือว่าอัพขั้นแมลงนะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับ เผื่อหลายๆคนไม่รู้นะอันนี้ก็คือการที่จะได้ของเพิ่มของดีออกของมากกว่าปกติอะแมลงมีผลไม่ว่าจะเป็น map ชิงเหอหรือว่าไคเฟิงนะเพื่อนๆควรจะไปอัพแมลงก็คือไล่สำรวจให้ buff แมลงมันแบบฟูๆหรือว่าเต็มนะครับเนี่ยมันจะมีไอคอนประมาณนี้เนี่ยอย่างเช่นออกของเห็นไหมเนี่ยเพิ่มโอกาส 20% ในการออกของนะครับเนี่ยเกียร์แล้วก็ไคเฟิงนะมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือ drop เงินเพิ่มนะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูเนี่ยไปไล่อัพนะเนี่ย drop เงินเพิ่มอ่ะอันนี้ drop อุปกรณ์เพิ่มใช่ไหมครับอาจจะ drop ในดันหรือว่าอาจจะ drop มอนตาม map หรือว่ามอนป้อมอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าพวกนี้ก็คือการเพิ่มของนะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะมาอัพได้นะเผื่อใครไม่รู้นะเพราะว่าการอัพแมลงอ่ะมีผลมันทำให้ออกของมากขึ้นนะครับเนี่ยอย่างเช่นรูปเกียร์ใช่ไหมเห็นไหมมีโอกาส 20% ได้เกียร์เพิ่มนะครับ2ชิ้นไคเฟิงอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตนะครับก็ควรจะมาอัพแมลงตรงนี้นะครับอันนี้ส่วนของแมลงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยอ่ะเนี่ยอันนี้อยู่แถวๆวัดด้วยน่าจะได้ของดีแน่นอนผมจะเปิดให้ดูเลยกล่องนะครับอันนี้คือกล่องที่ลงดัน5คนนะไม่ได้ลงกับบอทนะลงกับคน5คนนะแล้วก็มีอีก6กล่องใช้พลังงานไปประมาณเกือบ500นะครับเวล71นะเกียร์เวล71ผมจะเปิดทีละ5กล่องให้ดูนะครับเนี่ยเปิดทีละ5กล่องนะเซตนี้นะผมเลือกนะครับนี่ทีละ5กล่องนะอ่ะกดไปนะครับ ทอง1ชิ้นแล้วนะครับ5กล่องนะทอง1ชิ้นแล้วนะ5กล่องนะครับ ทอง2ชิ้นแล้วนะครับทอง2ชิ้นแล้วนะครับ5กล่องนะครับ ทอง3ชิ้นแล้วนะครับออกไม่ซ้ำกันเลยนะ3ชิ้นแล้วนะ5กล่องนะครับ อันนี้ไม่ออกนะครับไม่มีอะไรด้วยนะ3ชิ้นแล้วนะน่าจะ3ชิ้นนะไม่ใช่4ชิ้นนะ3ชิ้นนะ อันนี้ไม่ออกนะ3ชิ้นนะครับได้ทองไป3ชิ้นตอนนี้เดี๋ยวผมกดทีละ5นะครับสูตรทีละ5ก็ยังไม่ออกนะอันนี้อยู่ในเมลหมดเลยนะแล้วก็ถ้าสังเกตพอเข้าเมลเหมือนจะไม่ออกเลยนะเดี๋ยวดูนะ พอเข้าเมลเหมือนจะไม่ออกเลยดังนั้นผมขอเคลียร์เมลก่อนผมขอเคลียร์เมลก่อนมันแปลกๆแล้วมันไม่ได้แล้วแบบทรงมันไม่ใช่แล้วพอเข้าเมลไม่ออกเลยพอมันขึ้นว่าอยู่ในเมลไม่ออกเลยผมขอเคลียร์พวกอุปกรณ์นะครับเนี่ยย่อยให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาของจากเมลนั้นคืนมาก่อนนี่ย่อยเลยครับไม่สนใจนี่ ใครจะใช้อะไรก็ใช้ไปนะผมย่อยทิ้งให้หมด จะเป็นวัตถุดิบอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบอะไรไม่รู้นะไม่ใช้แล้วนะครับย่อยทิ้งให้หมดนะมาทดลองทฤษฎีให้ดูเท่านั้นนะในตัวละครนี้เคลียร์มาก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าพอของอยู่ในเมลมันไม่ออกมันแปลกๆมันเหมือนแบบของมันอยู่ในเมลอ่ะเดี๋ยวผมเอากลับเข้าตัวให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ลบเมลนะ เสียไปประมาณ20กล่องได้ประมาณว่าของอยู่ในเมลแล้วไม่เคลียร์นะครับอันนี้ไม่มีของอยู่ในเมลแล้วนะเดี๋ยวผมขอลบทิ้งด้วยเกียร์สีฟ้าลบไม่สนใจว่ามันจะเอาไว้เป็นวัตถุดิบอัพอะไรลบทิ้งแม่งมี3ชิ้นนะครับทำพลาดไปนิดนึงก็คือปล่อยให้มีของอยู่ในเมล ลองดูใหม่5ชิ้นนะ ไม่ออกไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวกับเมลแล้วอันนี้เริ่มไปโทษมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว ดูนะ5 ไม่ออกนะครับ3ชิ้นแล้วก็นิ่งเลยนะ3ชิ้นแล้วก็นิ่งเลยนะครับ3อันนะ3ชิ้นแล้วก็นิ่งเลยคราวนี้มันจะเหลือ6กล่องนี้อ่ะเดี๋ยวผมทีละ5 6กล่องนี้นะครับนี่1 2 3 4 5อ่ะดูนะ ก็ไม่ออกอะไรนะเนี่ยไม่ออกอะไรเลยนะครับอ่ะ เนี่ยนะ กล่องสุดท้ายไม่ออกก็คือยอดสรุปผมได้3ชิ้นในการใช้พลังงาน500แบบลงกับคนนะ3ชิ้นเท่านั้นนะครับเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวผมกดกินพลังงานเนี่ยกดกินให้ดูเลยนะให้ไปถึงเกือบ500นะครับนี่ อ่ะกินไปนี่48มันน่าจะเกินได้แต่ประมาณ48เนี่ยแหละเพราะว่าตอนที่ผมลงแบบ5คนก็ประมาณ400กว่าใกล้ๆประมาณนี้ผมจะไปลงโหมดแคมเปญคนเดียวให้ดูนะเพราะว่าลงกับคนผม drop ไป3ชิ้นทองเท่านั้นดังนั้นเดี๋ยวผมไปแคมเปญให้ดูครับนี่ โหมดแคมเปญนะอ่ะคนนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวไปกดให้ดูว่าใช้พลังงานไปเกือบ500มันจะทองกี่ชิ้นในเซิร์ฟ global นะเพราะว่าเซิร์ฟจีนเขาก็มีพิสูจน์ไปแล้วรอบหนึ่งหลายๆคลิปด้วยแต่นี่คือเซิร์ฟ global ทำให้ดูในส่วนของเซิร์ฟ global นะครับอ่ะไปนะครับอ่ะกดพลังงานนะครับทีละ60นะ อ่ะดูนะครับ ไม่มีของทองนะของทองไม่ออกนะครับครั้งแรกมีแต่นี้เอาไว้แลกของทองนะครับ70ไม่ออกของทองนะครับครั้งแรกอ่ะทีละ60นะ60อ่ะทอง1ชิ้น รอบที่3นะครับทีละ60นะ รอบที่3ทองอีก1ชิ้นนะครับนี่ทองอีก1ชิ้นนะอ่ะแล้วก็มี เกียร์อะไรก็ไม่รู้ นะรอบที่4นะ60นะครับ รอบที่4ก็ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกทองนะรอบที่4ทองมีชิ้นหนึ่งนะน่าจะรอบที่5แล้วนะครับอันนี้น่าจะรอบที่5แล้วนะ รอบที่5แล้วนะ ก็ยังไม่ออกของทองนะครับแต่นี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะไอหินออฟสุดท้ายนะครับรอบที่5ก็ยังไม่ออกของทองนะครับของทองได้2ชิ้นเองรู้สึกแล้วก็ไม่ได้อาวุธด้วยนะ อ่ะรอบที่6แล้วนะ ก็ไม่ออกของทองนะครับรอบที่6อ่ะรอบที่7นะครับเนี่ย60ต่อ120นะเคมนะครับ อ่ะทอง3ชิ้นแล้วนะทอง3ชิ้นเท่ากับลงแบบ5คนแล้วนะครับตอนนี้ทอง3ชิ้นเท่ากับลง5คนแต่ว่าไม่ออกอาวุธนะเท่าที่เห็นยังไม่เห็นออกอาวุธนะออกแต่พวกอุปกรณ์สวมใส่นะผมว่าใกล้เคียงกันแล้วก็เดี๋ยวผมลงกับบอทด้วยพลังงาน500แล้วก็เอากล่องบอทมาเปิดให้ดูเหมือนกันว่า500กับบอทได้ทองกี่ชิ้นครับเนี่ยวัดกันไปเลย3โหมดก็คือแบบโซโล่แบบลงกับคนแล้วก็ลงกับบอท5คนลงกับบอทนะว่าแต่ละแบบได้ของทองเท่าไหร่ด้วยพลังงาน500ใกล้ๆกันพลังงานอาจจะน้อยไปนิดนึงส่วนใครอยากจะทำแบบโหมดพลังงานพันเนี่ยก็ต้องไปลองด้วยตัวเองนะ นะน่าจะรอบที่8แล้วนะ60รอบสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะทอง4ชิ้นโซโล่ได้ทอง4ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงกับบอทนะครับเอากล่องบอทมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่า พลังงาน500กล่องบอทเนี่ยจะได้ทองเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอไปฟาร์มบอทแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวกดพลังงานให้ดูเลยนะเนี่ย ตอนนี้ผมไม่มีพลังงานแล้วนะกดแบบนี้ครับเหลือ9นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ กด500แล้วก็ลงกับบอทให้ดูเนี่ย ประมาณอ่ะเนี่ยใกล้ๆเคียงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลงกับบอทให้ดูเอากล่องบอทมาเปิดว่าจะได้ทองเท่าไหร่ถ้าได้ประมาณ 4-5 ชิ้นอ่ะก็คือทั้ง3โหมดแม่งใกล้เคียงกันเลยพอๆกันเลยครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้กล่องบอทนะครับเคมมาก่อนนะ บางทีใช้ skill แปลกๆหลุด map ครับเนี่ยทำให้ดูเห็นไหมหลุด map ไปไหนดูหลุดออกมาจากอาณาเขต map เลย ดูนะว่าจะโดน damage ไหมนะ test อันนี้ให้ดูด้วยนะ โดนนะ มันคือ AOE ทั้ง map นะครับไม่ว่าจะไกลแค่ไหนนะ อ่ะผมลงกับบอทมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ากล่องที่ลงกับบอทด้วยพลังงาน500นะครับ3แบบเลยนะก็คือลงแบบแคมเปญโซโล่ด้วยพลังงาน500เปิดให้ดูไปแล้วลงแบบคนด้วยพลังงาน500เปิดให้ดูไปแล้วนะครับกล่องแบบคนนะครับ5คนแล้วก็ลงแบบบอท5คนด้วยพลังงาน500เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะออกจากตี้ก่อนนะครับ นะเราก็ดูในกระเป๋านะ ว่ายังเนี่ยกล่องนี้ผมได้มานะอันนี้กล่องลงจากบอทแน่นอนเราดูที่รูปลักษณ์กล่องก็น่าจะรู้นะว่าเป็นกล่องลงจากบอทนะครับอ่ะถึงขนาดอาวุธพังนะอ่ะเนี่ยซ่อมให้ดูนะครับต้องไปซื้อวัตถุดิบมาซ่อมนะนี่ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดกล่องที่ลงกับบอทให้ดูนะครับว่าจะได้ของทองบ้างไหมนะอ่ะเซตนี้นะ1 2 3 4 5นะไม่ได้นะครับแล้วก็ได้น้อยกว่าด้วยนะได้ประมาณ30ถ้าลงกับคนผมรู้สึกว่าจะได้เยอะกว่านะอ่ะ1 2 3 4 5ได้ของทองและก็ได้กล่องเลือกเกียร์นะครับเลือกอาวุธด้วย ได้กล่องเลือกอาวุธจากการลงกับบอท ลงกับคนแม่งไม่ได้กล่องนี้นะลงกับบอทได้กล่องนี้โคตรแบบ Amazing อ่ะเนี่ยเดี๋ยวค่อยเปิดนะครับกล่องเลือกอาวุธนะ ดูใหม่นะ อ่ะได้ทอง2ชิ้นแล้วนะแล้วก็กล่องเลือกอาวุธ1นะครับ อ่ะไปต่อนะครับลงกับบอทมันจะยังไงทำไมรู้สึกว่าลงกับบอทมันได้ของดีกว่านะ ดูนะ ไม่ได้นะครับเหมือนเดิมนะ น่าจะอยู่ในเมลแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมเคลียร์ในเมลด้วยนะขอเคลียร์ในเมลนะครับไม่อยากให้ของมันอยู่ในเมลให้ของมันเข้าตัวนะครับเราไปดูใหม่นะครับกล่องเหลืออีกนิดนึงนะ แล้วก็มีแถมอีก3กล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ นี่ อ่ะไม่ได้นะไม่ใช่ของทองนะครับ7กล่องสุดท้ายนี่ สัก5แล้วก็2ไม่ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ดวงเลยผมรู้สึกอยู่ที่ดวงเลย2กล่องสุดท้ายนะครับ ไม่ได้นะครับแล้วก็กล่องเบิ้ลอีก3นะครับ เปิดให้หมดเลย ไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้กล่องอาวุธนะครับเลือกได้เลยนะเนี่ย ผมเลือกกระบี่สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ ไม่ตรงสายด้วยนะได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ Stone Spin นะครับไม่ตรงสายก็เท่าที่ลองเปิดดูนะคือกล่องมันได้น้อยกว่าจริงแต่ของมันก็ใกล้ๆเคียงกันครับก็ตามนั้นเลยที่เพื่อนๆเห็นผมใช้พลังงาน500ไปใน3โหมดก็คือทั้งโหมดลงคนเดียวลงกับคนแบบ5คนลงกับบอทแบบ5คนแล้วก็เอากล่องมาเปิดนะครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าลงกับคนอ่ะของจะได้เยอะกว่ากล่องจะได้เยอะกว่าแล้วก็มีโอกาสลุ้นมากกว่าลองลงมาก็ลงแบบโซโล่นะครับก็คือแคมเปญลงคนเดียวอันเนี้ยก็ได้เรื่อยๆส่วนลงกับบอทอันนี้คือเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะว่าได้ของน้อยกว่าแล้วก็เหมือนจะใช้เวลานานกว่านะเพราะว่าบอทอาจจะ damage ไม่โหดหรืออะไรก็ว่าไปหรือว่าเล่นไม่ค่อยดีนะครับก็ตามนั้นนะอันนี้ก็มาพิสูจน์ให้ดูนะครับในเซิร์ฟ global นะว่าลงกับคน5คนลงแบบแคมเปญโซโล่ลงกับบอท5คนได้ของยังไงด้วยพลังงาน500เท่าๆกันนะครับแต่ใดๆก็แล้วแต่นะผมคิดว่ามันอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆด้วยนะครับจะได้มากได้น้อยนี่ก็แล้วแต่คนไปนะครับก็คือแข่งอะไรก็แข่งได้แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้แน่นอนครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย